So <'t that> to สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสายก็จะพาไปดูเป็นกิจกรรมโชว์นะคะเกี่ยวกับน้องหมานะที่ฝรั่งเศสนะคะเป็นเกี่ยวกับน้องหมาที่ช่วยชีวิตนะคะอันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะคะเราก็เริ่มเห็นน้องหมาแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนเลกอะค่ะที่แบบว่าคนก็จะมาวิ่งรอบๆนะคะตกปลาตั้งแคมป์น้องหมาเต็มไปหมดเลยทุกคนโอ้ my g o อาวี Bonjour, bonjour. Oh my gosh, look at her! So cute. They're so cute. Hi, bonjour. Ah oh, oui. Oh, attention, attention. Yeah! Ah oh, oui, oui, très mignonne ça. Voilà, voilà, très mignonne ça. And what they have here. Is that a haven?

คือเขาก็จะพลัดกันฝึกน้องหมาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ค่ะให้แบบว่าช่วยคนที่จมน้ำหรือว่าลากเรืออะไรเนาะถ้าเกิดมีเหตุจุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะยูนาเยยนา Yona, viens! Voilà. Ramène à la dame! Tu voilà. es une concierge avant Allez, viens! Yona! a sauvé la dame, le chien? C'est parce que le chien, il est gentil? Oui! Il a sauvé la dame? Oui! Pourquoi il a sauvé la dame? Oui. Salut, c'est tout doux! Ça, c'est un bébé! ส่วนที่เป็นห่วงหงด้านหลังของน้องหนานะคะก็คือเขาจะเอาไว้ให้คนที่จมน้ำขาขวาจับไว้ นี่ยค่ะน้องหมาของแต่ละคนก็จะสลับไปนะคะคือเขาก็จะฝึกให้ให้เข้าไปช่วยชีวิตคนนะคะว่ายไปหาคนนาะแล้วก็ทั้งแบบว่าเป็นในส่วนของอะไรที่เขาคว้างไปแล้วก็ให้หมาคาบมาแล้วก็เป็นหุ่นก็มีนะคะแล้วก็เป็นคนจริงก็มีค่ะให้น้องหมาว่ายไปแล้วก็พากลับขึ้นฝั่งค่ะ หลานของแฟนกำลังเป็นวัยที่กำลังที่สงสัยนะคะอาจจะถามอะไรเยอะหน่อยเนาะนี่นะคะน้องหมาน่ารักมากๆเลยนะคะ อยากกอดทั้งวันเลยนะคะตอนนี้นะคะก็คือน้องหมาตัวหนึ่งเนี่ยก็กําลังพาคนนะคะกลับขึ้นฝั่งค่ะ Ça va Sophie? Les chiens ils sont des enfants. Les enfants sages qui ne <laughs> parlent pas trop <laughs> Bah pourquoi? <rire> <rire> Moi je, je lance celui-là et puis il va comprendre tout seul vu que c'est le chien. C'est très mignon ça. <laughs> voyons, voyons, voyons. Doucement. J'ai oui. มาถึงตางนมาตัวนี้บ้างนะคะตอนแรกเนี่ยก็แอบกลัวอยู่นะแต่ว่าพอแบบเข้าไปหาไปจับไปรูปนะน้องน่ารักมากๆนะคะแล้วก็แบบชอบให้จับชอบให้เล่นด้วยนะคะดูดีมีความสุขมากๆเลยอ่ะอยากได้ค่ะนี่เป็นพันนีฟาร์แลนด์นะคะ แล <ge> ้วดูเขาหน้ารักอย่างนี้นะคะจะไม่ใจอ่อนได้ยังไงอ๋อี่ตัวที่เราเล่นวิกกี้ก็ไปนอนแล้วนะคะอันนี้ก็ตัวสีน้ำตาลตัวใหญ่ๆนะคะที่เราจับจับวิกกี้นอนน่ารักก็คือเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นตอนที่ใช้อหุ่นนะคะให้น้องหมาเนี่ยว่ายไปแล้วก็คาบหุ่นกลับมาขึ้นฝั่งค่ะ แซมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่มีน้องหมาตัวใหญ่ๆหรือว่าน้องหมาที่เอาไว้ฝึกอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะตั้งเป็นกลุ่มกันเนาะแล้วเขาก็จะวนไปแต่ละที่ในแต่ละสัปดาห์นีคะเพื่อที่จะไป เจอการไปฝึกน้องหมานะคะแล้วก็ทําให้น้องหมาในเข้าสังคมแล้วก็ฝึกสกิลการช่วยชีวิตคนด้วยค่ะแลาทิตนี้นะคะก็มาที่ใกล้ๆเมืองที่สายอยู่นะคะส่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเจอน้องหมาตัวใหญ่ๆในฝันเลยว่าที่แว่าตัวของกระตุก็ได นี่นะคะน้องก็พาหุ่นขึ้นฝั่งมาแล้วนะภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะคะตัวนี้เก่งมากมากเลยอันนี้นะคะก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะแล้วก็รอบต่อไปของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการช่วยชีวิตคนค่ะ มานะคะน่าจะเหนื่อยเนาะตัวที่ไปไว่ายน้ำมาก่อนหน้านี้ค่ะน,นี่นะคะน้องก็กำลังว่ายไปถึงคนที่พยายามจมน้ำนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะก็กำลังพากันเข้าฝั่งอยู่ค่ะ ใชว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าคือเขาทํากันจริงจังอย่างเงี้ยมีเรือมีอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันมาพร้อมเลยนะไม่มีนะคะที่น้องหมาจะแบบว่ามากัดการมาอะไรกันที่นี่นะคะแล้วก็จะมีน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะที่มาฝึกแบบนี้นะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นน้องหมาตัวใหญ่ๆทั้นั้นเลยนะคะน่ารักอ่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าร้อนของที่ฝรั่งเศสเนะบวกกับวากลังก็คือเหมือนเป็นประมาณว่าเป็นช่วงแบบหยุดพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะทํากิจกรรมต่างๆนะคะก็มีนะคะตัวที่ยังไม่ค่อยเข้าใจการฝึกเนอะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ <laughs> <c oughs> ตัวนี้นะคะเขาก็เพิ่งไปไว่ายน้ำมานะคะเขาก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะน่ารักจ้ะ ก็จะเห็นเลยนะว่านอนกันเกลื่อนกลาดเลยนะคะก็คือไปว่ายน้ำมาหลายรอบเนาะแล้วก็ตั้งแต่เช้านะคะน้องก็จะแบบว่าโอเคอากาศก็เย็นตัวก็เปียกนอนดีกว่าสบายนะคะก็อยากจะพักผ่อนกันแล้วเนาะน่ารกอก็ดูนะคะน้องอ่ะชอบให้รูปนะคะเห็นไหมเห็นไหมพอพอหยุดรูปแล้วน้องก็จะแบบเฮ้ออะไรหยุดทำไมทำต่อสิดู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 นะ เดี๋ยวจะหยุดลเเเเะลเอาพี่พี่พี่ห้จับไลองเลยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะทรายหวังว่านะคนที่ชอบน้องหมาแบบทรายนะคะโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆเนี่ยจะชอบ คลิปนี้นะคะสายเองเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะวันนั้นนะคะที่ได้จับน้องหมาเยอะมากๆนะคะถ้าเกิดว่าแฟนเนี่ยถือกล้องให้นะคะก็คือสายก็จะยิ่งได้วิดีโอที่ดีกว่านี้นะคะแล้วก็แต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าหลานแฟนมาไงเออเราก็เข้าใจนะคะแล้วก็น่ารักกับน้องน่ารักมากๆเลยสายนะคะอยากได้น้องหมาตัวใหญ่ๆมากเลยนะแล้วก็หวังว่าจะมีน้องหมาตัวใหญ่สักตัวหนึ่งนะสายตั้งชื่อไว้แล้วด้วยแหละแต่ยังไม่บอกนะคะ ยังไงเนี่ยก็ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าตาม Subscribe มาคอมเมนต์กันได้นะคะสายก็ยังมีคลิปดีๆที่ฝังเสร็จใมใอีกแน่น,นอนค่ะบ๊ายบาย